นี่วันนี้เราจะมาทำกุ้งเผาสูตรบรรเจิดฉบับคนขี้เกียจการย่างเนี้ยต้องทำไง ต้องนั่งพลิกต้องนั่งเฝ้า เสียเวลา
ก็เดี๋ยวต้องพลิกไม่งั้นก็
ไม่ต้องไม่ต้อง
ผมอยากกินกุ้งเผา
ผมก็เลยไปซื้อกุ้งมาหนึ่งโล
สองร้อยกว่าบาทแต่ผมขี้เกียจเผาผมก็เลยต้องไปสั่งหมูกระทะจากร้านหมูกระทะอีกสี่ร้อยเพื่อที่ผมจะเอาแค่กระทะเพราะว่าผมขี้เกียจล้างกระทะตอนมันทำเสร็จเช้ามาเขาจะได้เก็บกระทะไปล้างให้ผม
<laughs>
โอ๊ยทำไมมันร้อนขนาดนี้เนี่ยนี่ขนาดห้าโมงเย็นแล้วเนี่ยทำไมมันร้อนขนาดนี้ย้ายประเทศไปอยู่ประเทศอื่นดีไหมเนาะ
ร้อน
โอเคกล้องใช้ได้อยู่เฮ้ยอะไร อะไร
กุ้ง
เอ้าแล้วไง
ไปทำกุ้งเผากินฝ่าวันเนี้ย
แล้วจะรีบทำไมเตาเตยยังไม่ได้จุดเลย
ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นวันนี้จะทำกุ้งเผาสูตรบรรเจิดฉบับคน
เดี๋ยวเขาทำน้ำจิ้มรอไง
ไม่ต้อง
จะกินแล้วไม่ให้ทำอะไรไม่ให้เตาไม่ให้จุดเตา
ไม่ต้อง
ไม่ให้ตำน้ำจิ้ม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแดก
ไม่แดกไรสัตว์
ไหนยังไง
นี่วันนี้เราจะมาทำกุ้งเผาสูตรบรรเจิดฉบับคนขี้เกียจแบบไม่ต้องกักไม่ต้องดูแลไม่ต้องอะไรมันเลย
ขี้เกียจขนาดนั้นไม่ต้องกิน
ขนาดเตายังไม่ได้จุดเลยเชื่อไหม
แล้วมันจะกินยังไง
มาดูสิตามมา
ของตัววะ
ขึ้นรถมาขึ้นรถมา
ยังไง
ขึ้นรถมาสิ
เดินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ขี้เกียจ
เดี๋ยวขับตามไปเขาขี้เกียจจะล้มกับตัว ไหนจะไปไหนอะ ไปไหน จะไปไหน
ไปหลังบ้านไง
อะไรครัวอยู่ที่นู้น
ไม่ต้องใช้ครัว
อะไรของมันวะ
นี่กระทะ
เอากระทะไปทำอะไรอะ
เอ้าย่างกุ้งไง
กุ้งเผากุ้งอะนะ
กระทะนี่ก็ไม่ต้องล้าง
กระทะไม่ต้องล้าง
ง่ายนิดเดียวครับน้องๆ
ทำยังไง
มีเบอร์โทรศัพท์หมูกระทะใช่ไหม โทรสั่งมา เขามีกระทะมาให้เราไม่ใช้หมูกระทะเราเอาหมูกระทะแช่ตู้ไว้ เอาแต่เตาเอาแต่กระทะสี่ร้อยบาท
โอ้ยจะเป็นลมจะเป็นลมเดี๋ยว
ไอ้หนุ่มเอ็งคิดได้ยังไงวะเอ็งวะเนี่ย
ไปไปหลังบ้านกัน
ไป
ไปหลังบ้านเตาก็ไม่ต้องจุดตามมา
อะไรของมันวะ มันขี้เกียจอะไรจะขนาดนั้น น้องๆอย่าไปทำตามมาเลยนะเดี๋ยวตามมันไป
เห็นไหม
อะไรอะ
ขนาดเดินมึงยังช้ากว่ากูเลย
แล้วทำไมมาที่นี่ทำไม
นี่ไงเตากูไม่ต้องจุด
เดี๋ยวอันนี้มันชอบพี่สำราญเขา
<laughs> ถ้าไม่ใช่แดกตอนนี้กูก็ต้องจุดเตาอะใช่ไม่ต้องจุด
ยังไง
ไม่ต้องจุดนี่ทิ้งไปเห็นไหมอ่าทิ้งไป
มันไม่ใช้
เห็นไหมนี่ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป
นี่คืออะไร
ทิ้งไป
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อันนี้แดกได้
นี่
ก็คือขี้เกียจของตัว
ถูกต้อง
นอกจากซื้อกุ้งมาแล้วนี่พี่ชาติเขาไปซื้อเตาหมูกระทะเพื่อเขาต้องการแค่นี้
อยากกินหมูกระทะ
ไม่ฟังผมนะ
ผมอยากกินกุ้งเผาแต่มันต้องใช้ตะแกรงเผาย่างก่อนนะเออผมขี้เกียจล้างผมก็ไปสั่งหมูกระทะมาไงเอาเตาไม่กินหมูกระทะผมอยากได้ผม เขาเช้าเข้ามาเขาจะได้เก็บเอาไปล้างให้ผม
อ๋อยืมเตา
อย่าเรียกว่ายืมผมซื้อหมูกระทะ
ฉันปวดหัวมากนะ
คุยก่อนเดี๋ยวกูย่างกุ้งก่อน
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมการย่างเนี้ยต้องทำไง ต้องนั่งพลิกต้องนั่งเฝ้า เสียเวลา
นี่
เสียเวลา
เสียเวลาตรงไหน
เห็นไหม
มันก็เหมือนกันนะ
ต้องนั่งพลิก
ก็เดี๋ยวต้องพลิกไม่งั้นก็
ไม่ต้องไม่ต้อง ของผมนี่ไม่ต้องยุ่งเลย
ทำไม
วางเฉยๆแล้วไปทำอะไรก็ไปกลับมาได้กินเลยไม่ต้องดูด้วยสุกเหมือนกันหมด
มันวะ
จริงไหมเนี่ย มึงไปดูอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
ดูอะไรอ่ะเมื่อคืน
ทำไม
เข้าทวิตอะดิ
จริงป่ะเดี๋ยวนี้เขาสอนในทวิตเตอร์เหรอ
ไหนทำยังไง
นี่ไงง่ายๆไหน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 มีหม้อต้มน้ำไหมอยู่ไหนอยู่ไหน
เอามาทำอะไร
อ้าวเทคนิคง่าย
ๆต้มน้ำเหรอ
ไอ้มีใบเนี้ยน้ำจิ้มทิ้งไหม ทิ้งเดี๋ยวรอปั๊ม
เห็นไหมเห็นไหม
เออมาอย่างชัว
ต้องทำเองเห็นไหมเห็นไหม
นี่ตัวมาป่วนตัวเขาเลย
ไม่ได้ป่วนนี่กูจะมาทำกุ้งเผาสูตรบรรเจิด
ตอนนี้พี่ชาติเอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มพี่สำรานทิ้งหมดแล้วนะ
ถูกต้องนี่
ไหนเอาคนถ่ายก็ตามไม่ทันแล้ว
ไม่อันนี้ทำไมเอาน้ำใส่ไหม
ถูกเอาน้ำใส่
ใส่น้ำเพื่อ
อ้าวก็อบกุ้งไงอ้าว
ในหมูบอกที่อยากกินกุ้งเผา
นี่ไงกุ้งเผาสูตรผมกุ้งใต้น้ำ เอานะเชื่อบรรเจิดเถอะความขี้เกียจมันทำได้
กูเชื่อใจมึงได้ไหมเนี่ย
อันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ไม่ได้
เอ้าแปลผมเอ้า
เทปกระทาง นี่อย่างงี้นี่เป็น
แต่ว่านักเลงจังเลยนี่น้ำใส่เปล่า
นี่
เอ้ยเอาน้ำใส่ไหม
ใส่ดิน้ำใส่นี่ดูวิธีง่ายๆสามวินาทีเท่านั้นได้กินเลยดู
สามวิ
ไม่ใช่
วางลงไป
สามวิธี
อ๋อ
สามวิธี
อ่านี่ตั้งหม้อ
ใส่น้ำ
ตั้งกระทะ
เฮ้ยเราเอาตัวเดียวก่อนไหม
เฮ้ยกุ้งเทลงไปแบบนี้
ปิดฝา
เฮ้ย
แค่นี้
ได้แดกแล้ว
ไปไหนก็ไป
ถูกต้องปกติแล้วพี่ชาตินี่ยังต้องนั่งกลับนั่งกลับ
เออต้องมีคนเสียสละ
เออ
อันนี้ไม่ต้องเลยเหรอ
ไม่ต้อง
แค่นี้
เออโถ คิดมาแล้ว คนขี้เกียจเนี่ยคือคนฉลาดรู้ป่ะเขาจะสรรหาวิธีทำให้มันง่ายที่สุดน่ะดูนะยังนั่งสับนกอยู่เลย
กูนั่งสับตรงไหนแล้วกูยืนอยู่เนี่ย
เออยืนสับนก
เร็วๆดิกูจะกินกุ้ง ไอ้เหี้ยอยากแดกกุ้งเข้าไป
เออตรงนี้ปล่อยไว้ไม่ต้องยุ่งกับมันไปตำจิ้มมาเมีย
ไปตำจิ้มกันไป
แล้วเดี๋ยวเปิดจึ๊บบอกเลยว่าต้องอึ้ง
เปิดออกมาเป็นผัดนก
<laughs> ไอสัตว์เดี๋ยวเปิดมาเป็นผัดนกนะไอ้เหี้ยกุ้งหายหมดรู้เรื่องเลยไปครับไปตามจิ้มสูตรพี่โบครับ ดูนะครับทุกคนน้ำจิ้มสำหรับคนขี้เกียจนะครับ
ให้คนไปตามน้ำจิ้มให้พี่ ใช่ไหม
เย้
นี่มันใช้คนนึง
ก็กูขี้เกียจไงคนขี้เกียจก็ต้องใช้คนหนึ่งเขาดิ
พี่เจี๊ยบ
โอ๊ยปวดหัวว่ะ
ง่ายไหมล่ะง่ายไหม ง่ายไหม
ฉันนั้นสู้จะทนกับคนอย่างเธอ
เรามาดูก่อนมาดูนี่คือเราไม่ต้องลงมือทำเอง
เฮ้ยเดี๋ยวขอเอาเอา
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวมาดูวิธีของน้ำจิ้มของพี่เจี๊ยบมันเป็นยังไง
เครื่องปั่นแม่ดีกว่า
yes ปั่นเลยไหม
เฮ้ย
เห็นไหม
เห็นไหมเราก็ขี้เกียจตาม
อ่า
สูตรนี้ได้เรื่อง
ปั่น
นี่มีคนเตรียมไว้แล้วเฮ้เห็นไหม
นี่เห็นไหม ทุกอย่างจับยัด
ใช่ไหมเราก็จับแค่ใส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 ่
เห็นไหม
ง่ายนิดเดียวครับทุกคน
แค่นี้เอง
อยากกินกุ้งเผา
เออ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องยกไม่ต้องคอยย่างคอยกลับ
เห็นไหมนี่นี่ปล่อยทิ้งไว้อยู่นะเนี่ย
เออ
โอ้โห
น้ำจิ้มก็ไม่ต้องทำ
เห็นไหม
ใช้คนอื่น
เลื่อมใส
ขอบคุณ
แต่พี่เจี๊ยบมีเทคนิคหรือสูตรน้ำจิ้มเป็นยังไงบ้างคะ
ว่าอะไรจ๊ะ อันนี้ตามความชอบของเราเลยอ่ะ
แล้วแต่ว่าชอบยังไง
โอ้
ใช่
ปรุงปรุงได้ตลอด
อยู่หลังบ้านแล้ว
ปรุงได้ตลอด
นี่
ไม่ได้มาไป
แต่เราก็อยากจะแบบทีเดียวไม่ต้องปรุงเยอะ
รอบเดียว
อัน รอบเดียวอันนี้น้ำปลานี้ต้องใส่น้อยๆก่อนเพราะว่า
พริกพะโล้
เค็มเค็ม
ตอนนี้ก็ใส่พริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีผักชีไปแล้วนะแล้วพี่เจี๊ยบก็ใส่อะไรนะเนี่ยน้ำกระเทียมดองน้ำปลาชูรส
แมน น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวมันหอมนะ
หอมมาก เราใช้น้อยแล้วก็เอาน้ำตาลน้ำตาลทราย
แล้ว อ่าต้องใส่สองสองน้ำตาลเลยเนี่ย
เดี๋ยวหาก่อน ใช่มันจะได้แบบกลมกล่อม
และสูตรนี้เราก็ใช้เครื่องปั่นไปเลยนะคะไม่ต้องออกแรงนี่เขาเรียกว่า
ใช่แล้ว ขี้เกียจ
ตามสไตล์คนขี้เกียจได้เรื่องแต่อร่อยแน่นอน
คนขี้เกียจ อร่อยมันละเอียดกว่าด้วย
แต่ตอนนี้ไอ้บันเจิดมันไปไหนวะพี่
ไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วดูความขี้เกียจของพี่ยิ้มนะ เนี่ยนะ มันไม่เคยเนี่ยไม่ต้องถามว่าทำไมพี่ยิ้มถึงอ้วนนะเพราะว่า
กู ไม่อ้วน กูไม่อ้วน
เพราะว่าอะไรบ้าง
ฮะ
ยิ้มไม่เคยเดินอ่ะ
เดินทำไมอ่ะหัวเข่าลูกกี่แสนถ้าผ่าลูกละห้าแสนมีตังค์ซ่อมเหรอจักรยานแบตหมดเนี่ยก็ชาร์จได้เช้าขี่ต่อ ใช่ไหมพ่อจริงไหมถูกไหมที่คิดเนี่ยโอ้โหเห็นไหมเรือนล่างเนี่ยพังก็ซ่อมยากนะ
ลูกถูกหมดอ่ะ
<laughs>
ลูกถูกทุกอย่างอ่ะลูก
เทวดาของแม่เทวดาของแม่
อยากกินกุ้งสูตรคนขี้เกียจไหมรอแป๊บ
น่า
เออ
น่า
อ่า
สุด
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
นะ
พ่อดูกุ้งเผากุ้งย่างโดยที่ไม่ต้องยืนเฝ้า
อ่า
ไม่ไม่จิ้มก็ไม่ต้องทำเอง
อ่าเป็นไงเป็นไง
ให้คนอื่นพ่อ
อ่าเป็นไง
พ่อพ่อมีหน้าที่อย่างเหลือคนแกะกุ้ง
อ่าถูกต้อง
นะ
ใช่
ได้เลยเดี๋ยวเคี้ยวแล้วก็ให้มันกิน <laughs> ได้อยู่แล้ว
เอาตัวพ่อพ่ออาสาแกะกุ้งให้ตัว
โอเค
พ่อไข่เจียวให้ตัวด้วย
เดี๋ยวรอพ่อ
อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวพาพ่อไปดูตอนที่มัน
ดูดดูด
เหมือนตอนเด็กๆแหละ
อ่า เหมือนนกกาเหว่า เลี้ยงลูกอ่อนอ่า
ไม่ใช่ลูกตัวเอง
อ่าชิมมันเจอชิมแล้วจ้า
โอ้โห เห็นไหมพอเค็มมาปุ๊บดึงเปรี้ยวตามเลยอ่ะ
โอ้โหงั้นเลย
เออ อ่ะไม่เชื่อเมียลอง ลิ้นผัวเนี่ยบอกเลย ดู เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อืมก็ก็ได้อยู่
เป็นไง
แต่ถ้าของเขาเขาก็เปรี้ยวอีก
น้ำมะนาวแม่งไม่ค่อยเปรี้ยวไม่รู้เป็นไรยิ่งใส่ยิ่งหวานมะนาวอ่ะ
อร่อยอร่อยแล้วแซ่บ
โหนี่นี่เสียเสียสูตรเลยนะ
เสียสูตรคือ
เนี่ยต้องเทลงชามเนี่ย
อ๋อคือ
ไม่ได้ใช้คนอื่นเทไง
ปกติกินในนี้นะ
ล้างเถอะ
ขอบคุณพี่เจี๊ยบด้วยเห็นไหมเห็นไหม กูขี้เกียจไปไปดูกุ้งกันครับทุกคน
ตัวดูดิ
เฮ้ยไม่ได้ดิผิดสูตร
ทำไมอ่ะ
พี่ชาติเปิด เมื่อย
ไม่ทันแล้วมึงเปิดไปครึ่งหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยนี่นี่
เฮ้ยน่าน่า
เมื่อยพี่เริ่มเมื่อยแล้วอยู่ใกล้มันมากแบบมันเริ่มไม่ค่อยอยากยกแขนแล้ว
เริ่มขี้เกียจใช่ไหม
เออมันเริ่มขี้เกียจแล้ว
ไม่ต้องแดกละ
จริงๆมันไม่ต้องดูนี่พามบอกแล้ว
พี่เราย่างกันทำไม
ฉบับคนขี้เกียจ
อันนี้มันเหมือนกุ้งนึ่งไง
ไม่เหมือน
กุ้งย่าง
ถ้านึ่งอ่ะมันก็จะต้องมีน้ำฉ่ำเยอะอันนี้น้ำมันไหลกลับหมดเลย
ไม่แต่ย่างมันหอมไง
ก็นี่ไงก็ใช้เตานี่ไง
เออแล้วแต่มึง มันขี้เกียจแม้กระทั่งจะพูด
พ่อมาแล้วเดี๋ยวเขาไปรับพ่อก่อน
เฮ้ยไปอุ้มมา
นี่ใส่รถมา ตัวอยู่นี่แหละ
Later
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วพี่ยิ้มพาพ่อมาแล้วจากความเนี่ยไม่ต้องสืบเลย
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go.
เป็นไง
พาหลานมากินกุ้ง
เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ย
เบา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 
โอ้โห
ไอ้หนูขับอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะลูก มึงอย่าไปเผลอยืมควายใครขี่นะไอ้ยี่บายตายนะ
เห็นไหมเห็นไหมดู
ฉบับคนขี้เกียจขี้เกียจยัง
คนขี้เกียจ
อ่า
ดู
เป็นไง
ดู
เห็นไหมเห็นไหม
อ่ะดูสิเห็นไหม
แล้วมันแปลกไหน
เอ้า
อ่ะพ่อลองเปิดดูสิ เห็นไหมขนาดเปิดผมยังไม่ต้องเปิดเองเลยให้พ่อเปิด
ขี้เกียจพอ
ยึดเดี๋ยวมึงไม่ต้องเคี้ยวเดี๋ยวเขาเคี้ยว
ใครจะแดกก็แดกแต่กูไม่แดกคนนึงแหละ
ไหนพ่อลองเอาไปแกะดูสิ พ่อลองไปแกะดูสิ
มันจะย้อนนะดิลูก
พ่อลองไปแกะดูสิ โอ้โห
โอ้โหหอม
หอมไหมพ่อ
หอมหอม
นี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะไม่ต้องกลับไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องยุ่ง
โอ้เนี่ยที่ยิ้มบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลย
สูตรไม่ต้องยุ่ง
สูตรอะไรบอกบอกพ่ออะไร
สูตรคนขี้เกียจ
เออ คนขี้เกียจ
ใช่พ่อลองดิพ่อลอง
ลองปอกดิพ่อ
พ่อลอง
อุ้ยร้อนไหมพ่อ
พี่ชาติเอามาอีกเลยเอามาอีกเอามาเทเลยดีกว่าตัวมา
ฮะ
มาเทเลย
นี่มาเท
เฮ้ยก็ผิดสูตรนะสิ
ยังอีกเหรอ
เริ่มรู้กันเยอะแล้ว
ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอดูดิ
นี่อันนี้หัวแก้วอันนี้หัวแก้วหัวแหวน
ไหนพ่อ
มา
โอ้โห
อุ้ย
มันแตก
อันนี้เก็บไว้กินกับข้าว มันน่ะ
มันแตก เดี๋ยวข้อ
ทำไม
อันนี้มันกินไม่ได้พอออกก่อน
อ๋อขี้
ใช่ขี้เขาไม่กินกันนะ
ทำไมอ่ะ
ตรงเนี้ยทำให้ท้องเสีย เขากินตรงนี้กัน
ใช่ เขาจะกินตรงตรงเนื้อมัน
แรบ
เนี่ยสมัยเด็กๆนะพ่อเองกินตรงนี้
ไม่ ถึงว่าแล้วขี้เกียจขี้เกียจขี้ขึ้นสมองนี่เอง
แม่ง
ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหล
ลองชิมเนื้อที่พ่อ
พ่อลองดูเนื้อลองดูเนื้อ
เนื้อมันสุกไหมเนี่ย
โอ้ฉ่ำ
มันสุก
รอดไหมรอดไหม
ก็เพราะเพราะว่ากำลังดีกันนะ
โอ้โห กำลังดีกำลังดีโอ้โห โอ้โห
จิ้มน้ำจิ้มด้วย
ไหนลองจิ้มนี่ลองจิ้มลองจิ้ม
เฮ้ยแต่กุ้งมันสดอ่ะ
สดดิการเลือกกุ้งอ่ะมีส่วนสำคัญนะ
ฉ่ำเลยไหม
อ่า เห็นไหมครับ
โอ้ย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
พ่อ
มึงนี่มันขี้เกียจกันนี่ครูอีลูกทรพี
ตัวนี้เป็นไง
ตัวนี้แกะมาให้นี้
หวานเจี๊ยบ
คือรสชาติน้ำจิ้มพอดีเลยใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำลายเหมือนน้ำลายสอเหมือนน้ำลายสอนิดหน่อย
ร้อนร้อนร้อน
นี่ฮะพอแกะอีกตัวแล้วนะทุกคน
โอ้ยดูดิ
โอ้ยพ่อ
หัวแก้ว
นี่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 ดูดู
โอ้โห ส่วนคนขี้เกียจจริงๆ
พ่อ
อร่อยไหม
หวานว่ะ
มึงบอกกู
พ่อลองแกะตัวดิพ่อลองแกะตัวอีกดิ
เฮ้ยมันมันมันหวานกว่าเอาไปเผาปะวะ
เออมันหวานว่ะมันฉ่ำน้ำ
น้ำมันอยู่หมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ให้พ่อกินมั่งไม่แกล้งละ
อ่าไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
ฉ่ำฉ่ำจริงตัวนี้
โอ้โหดูดิ เห็นไหมแล้วกุ้งอ่ะกุ้งจะงอหมดเห็นไหม
เนี่ย
ทำไมอ่ะกุ้งสด
สูตรการเลือกกุ้งของผมไง ต้องเลือกตัวที่งองอ
ทำไมอ่ะ
อ้าวตัวยืดอ่ะมันจะตายโดยการขาดอากาศหายใจ
เหรอ
แต่ถ้าตัวงองอคือโดนน็อกน้ำตายหนาวตา
โดนน้ำแข็งตาย
คือตาย
มันก็จะสด
แล้วแล้วถ้ามึงตายอ่ะ
นอนตั้งเดย์เลย
เฮ้ยหวาน
นี่เหลือเยอะเลยเนี่ย
หวานหวานหวาน
เป็นไงนี่ดีไหมพ่อเอาว่าเป็นว่าสูตรนี้ดีไหมสูตรคนขี้เกียจ
อะไรเนี่ย
อธิบายพ่อ
อธิบายคร่าวๆ
มาจากไหนมาจากไหนเตาเนี่ยเตาเนี่ย
ง่ายนิดเดียวผมอยากกินกุ้งเผาผมก็เลยไปซื้อกุ้งมาหนึ่งโลสองร้อยกว่าบาทแต่ผมขี้เกียจเผาผมก็เลยต้องไปสั่งหมูกระทะจากร้านหมูกระทะอีกสี่ร้อยเพื่อที่ผมจะเอาแค่กระทะเพราะว่าผมขี้เกียจล้างกระทะตอนมันทำเสร็จเช้ามาเขาจะได้เก็บกระทะไปล้างให้ผม
โอ้โห
ขี้เกียจ แล้ว
เยอะจะมาสำเร็จลูกพ่อจริงๆ
ขี้เกียจไหม
แล้วเตาแล้วเตานี่เตา
ขนาดเตานี่ผมก็ไม่ต้องจุดเอง เห็นช่องสำราญทำกับข้าวพอดีไล่มันออกไปจุดเตาใหม่ผมก็ได้เตานี้มา
เฮ้ย
แล้วยังไงอีก
น้ำจิ้มผมก็ไม่ต้องตำผมก็บอกพี่เจี๊ยบว่าพี่เจี๊ยบตำจิ้มให้หน่อยแก ก็ได้น้ำจิ้มมาแล้ว กุ้งนี่ผมยังไม่ต้องแกะกินเองเลยผมบอกพ่อเดี๋ยวลองแกะเอ้ยผมก็แดกแล้ว เสร็จ
ไอ้สัส จูนใหม่นะ จูนใหม่นะกูทึ่งมึงตั้งแต่ มึงไม่ต้องลงทุนซื้อมึงไปสั่งหมูจุ่มมาสี่ร้อย
ใช่
เพื่อจะเอากระทะ
ถูก
มานึ่งกุ้ง
ถูกจ้า
มึงนี่โง่หรือว่ามึงควายจริงๆ
อ่ะกินกันเลย
และนี่แหละครับคือการเผากุ้งสูตรคนขี้เกียจฉบับบรรเจิดครับ
ติดเชื้อมาแล้ว
นี่ อืม
อ่าชิมชิมให้ทุกน้องๆดูว่ามันจุ้ยกว่าย่างยังไงยังไงยังไง
เฮ้ยมันฉ่ำ
ดูนี่ดูการเปิดปั๊บ
อร่อย
นี่ดูน้ำมันนี่
โหเสียดาย
อือหื
เสียดายมันกุ้งมาก
อ
แม่งโคตรมันเลยจริงๆแล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่มันกุ้งนะครับทุกคน
มันคือ
ตับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ไอ้ที่คือดำๆนะคือตับมันแต่อันนี้คือมัน
อันนั้นคือขี้มัน
เหรอ
อืม
ดำๆ
อร่อย อันนี้นะอะไรรู้ไหม
อืม
ถ้าเราย่างตรงนี้มันก็จะแห้งไป
เออ
แต่ถ้าเราเรานึ่งมันก็จะเละเพราะ
อืม
อืม
มันจะฉ่ำแต่อันเนี้ย
อืมพอดีเลย
น้ำมันออกไปแต่ตัวมันมันยังอยู่เอ้ย
จริงเหรอ
อืม
ชิมให้หน่อยชิม
ดีว่ะ
อืมได้เลยจำเนี่ย
อันนี้ดีอันนี้ดี
พี่เจี๊ยบมาเร็ว
เฮ้ยเย็บลองเร็ว
พี่เจี๊ยบมาลองน้ำจิ้มสูตรพี่เจี๊ยบหน่อยเร็ว
เนี่ยเห็นไหม พอเอาเปลือกกุ้งใส่เข้าไป
อืม
มีกลิ่นกุ้งเผาเลย
ได้กลิ่นได้กลิ่นเห็นไหมดูนี่คนขี้เกียจเห็นไหม
เออ ว้ายเหลือเกิน
นี่ไม่ต้องยุ่งเลยเห็นปะเห็นไหม
ยกทำไมอ่ะ
เปล่าจะยกดูเฉย
เห็นไหมว่าเขาไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไร
นี่
ไม่มี
เลยตัว
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบมาศึกษาดูงานแล้ว
อะไร อ่าเอา
เห็นปะ
ร้อนแขนร้อนแขนนี่ตัวเอากุ้งนี่ตัวใหญ่เขาอยู่นี่
น้ำใส่
อยากกินหัวชอบกินหัวมัน
อืม
โหเนี่ยหัวอย่างเงี้ย
แหมแล้วใส่เสื้อสีเดียวกับมันกุ้งเลยนะเมีย
แล้วบอกเลยนะร้อนมาก โหเป็นไงหวานไหม
อืม หวาน
ฉ่ำแบบ
มันฉ่ำอ่ะ
อะไรมาแลกก็ไม่ยอมตอนนี้
อืม
อื้อหือนี่ไง
แบบนี้
ซวบเข้าไป
สูตรคนขี้เกียจครับ
ๆใช้คนอื่นอย่างเดียว
อืม
อร่อยกันทั้งบ้าน
คุณแกะหน่อยดิ
ฉ่ำมาก
เห็นไหมล่ะ
น้ำจิ้มก็ดีอ่ะ
เออ
อือ
สังเกตไหมว่าพี่ไม่ได้กลับกุ้งเลยแม้แต่ครั้งเดียว
อืม
เนี่ยพี่แจ๊บไง
ร้อน
ร้อนเด็ดไหม
โคตรเด็ดบอกเลย
อ่า
หัวกุ้งมันฉ่ำ
หวานไหม
หวานฉ่ำ
มันสุดยอด
เออว่ะ
ดีอ่ะ
สูตรนี้ดี
อยากให้พี่เจี๊ยบลองชิมให้ดูว่าเหมือนที่
อ่า
อืม
เอาไป
เนี่ย
นึ่งไหม
อืม
ร้อน โหน่าเกลียดมากเลย
เออ
ฉ่ำนะ
เนื้อเด้งด้วยนะ
เนื้อมันดีอ่ะเออ
แล้วมันก็มีความ
และสูตรน่าจะเป็นสูตรการเลือกของเขาด้วยส่วนหนึ่ง
แล้วมันมีอะไรรู้ป่ะมันมีความหอมถ่านอะไรนิดนึงด้วยนะ
อ่าหอมเตาหอมเตา
อืม
มันก็มีเหมือนว่าเผา
ควันมันก็เข้าไปอยู่แล้วแหละ
เผาผสมกับนึ่งรวมกันอ่ะอืมใช่
อืม และนี่ก็คือกุ้งเผาฉบับบรรเจิดสูตรคนขี้เกียจ <laughs> เอาไปทำตามกันได้ครับแบบนี้เป๊ะเฉียบแล้วการเลือกกุ้งก็บอกเลยนะว่าเป็นของจริงต้องเลือกแบบนั้นแหละจะอร่อยอย่างงี้เหรออ่าบ๊ายบายเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบาย